ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมเทวพราหมณสูตร ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่า พราหมณ์ทั้งหลาย ที่แท้พวกท่านเป็นคนแก่ ผู้เฒ่า ผู้ใหญ่ ผู้ล่วงกาลผ่านวัย นับแต่เกิดมามีอายุ 120 ปี พวกท่านนั้นไม่ได้ทำความดีไว้ ไม่ได้ทำกุศลไว้ ไม่ได้สร้างเครื่องต้านทานภัยไว้ โลกนี้ถูกชรา ความแก่ พยาธิความเจ็บป่วย และมรณะความตาย ร้อยรัดไว้ เมื่อโลกถูกชราพยาธิ และมรณะร้อยรัดไว้นี้ ความสำรวมทางกาย วาจาและใจในโลกนี้ จะเป็นเครื่องต้านทาน เป็นที่เร้น เป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึก และเป็นที่ยึดเหนี่ยวของผู้ตายไปแล้ว ชีวิตถูกชรานำเข้าไปสู่ความมีอายุสั้น ผู้ที่ถูกชรานำเข้าไปแล้ว ย่อมไม่มีเครื่องต้านทาน บุคคลเมื่อพิจารณาเห็นภัยนี้ในความตาย ควรทำบุญที่นำความสุขมาให้ ความสำรวมทางกาย วาจา และใจในโลกนี้ ย่อมมีเพื่อความสุขแก่บุคคลผู้ตายไปแล้ว ซึ่งทำบุญไว้ขณะเมื่อมีชีวิตอยู่ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกาย ติกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อที่ 52 หน้าที่ 214 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อเป็นข้อคิดในการประพฤติปฏิบัติ เพื่อดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทในขณะที่มีชีวิตอยู่ ที่สุดแล้วชีวิตของเราก็มีความตายรออยู่เบื้องหน้า ก่อนตายสิ่งที่เราจะทำก็คือกุศลนั่นเอง เมื่อเราทำกุศลเอาไว้มากเท่าไหร่ เราก็จะมีเครื่องป้องกัน มีเครื่องต้านทาน ในภายภาคหน้า ตามที่พุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นเอง เจริญพร